สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าคลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดวันอาทิตย์จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลฮานอยของวันที่ยี่สิบจ้าวันที่ยี่สิบเฉพาะกิจอยู่ที่ศูนย์กับแปดผลจะบนออก บนนี่รุดไปเนาะ หกสองเจ็ดล่างศูนย์สี่จับคู่เขากันไปตรงๆตัวเน้นเต็มๆศูนย์สี่เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มาจ้าสำหรับหน่วยพิเศษอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์ผลบนนี่รุดไปเนาะจ้าแปดแปดเจ็ดล่างออกศูนย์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 จับคู่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองถึงศูนย์หามาเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์โอ้โหมาเบิ่นเต็มๆเนาะเมื่อนี้คำนวณได้ติดเบิ่นศูนย์ซน อ่าศูนย์ซนเนาะจะมาเบิ่นเต็มเต็มศูนย์ศูนย์โอ้โหศูนย์ศูนย์เก้าเก้าติดเบิ่น ติดเบิ่นอยู่ที่ศูนย์ศูนย์กับเก้าเก้า อ่าน้อยปกติเนาะน้อยปกติกับน้อย วี ไอ พี ติดเบิ่นอยู่ที่เก้าเก้า สำหรับพิเศษกับเฉพาะกิจติดเบิ่นอยู่ศูนย์ศูนย์มาศูนย์ศูนย์มาเบิ่นศูนย์ศูนย์เต็มเต็มเนาะจะใส่เบิ่นของเฮาถ้าเกิดว่าการเบิ่นรูดเบิ่นก็ถือว่าเต็มเต็มเนาะอ่าเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มาจะใส่วิ่งสายรูดของเฮาบ่พลาดพิเศษล่างศูนย์ศูนย์ สำหรับหน่วยปกติ หน่วยปกติของเฮานี่พลาดไปเนาะจ้าอ่าหน่วยปกตินี่บนนี่พลาดไปเนาะสี่ห้าสองผลบนออกอ่าสองตัวเราออกเจ็ดเจ็ดเนาะจ้ะเจ็ดเจ็ดกระจับคู่พลาดไปเนาะมาเบิ่นโอ้โห เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเฮามาจากซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮาบ่พลาดเจ็ดเจ็ดเต็มเต็ม โอ้โหติดเบิ่นนี่เบิ่นถือว่ามาตรงน้อยเนาะจ้ะสองน้อยนี่เนาะมาเบิ่นเจ็ดเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดน้อยนี่เนาะจ้ะแต่ว่าติดเบิ่นเก่าๆสำหรับพิเศษกับวีเฉพาะกิจกับศูนย์ศูนย์ ศูนย์มาเต็มเต็มหน่วยพิเศษ สำหรับไซเบิร์นของเฮาเนาะจ้ะจากการเบิร์นก็ถือว่าเต็มเต็มคาราเบลสำหรับหน่วย วี ไอ พี ของเฮาเนาะจะพลาดไปอีกเนาะสำหรับ วี ไอ พี ก็พลาดไปเนาะจะยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามเนาะจะสำหรับ ฮานอยของวันที่ยี่สิบเนาะจะเจาะเข่าหน่วยเฉพาะกิจศูนย์สี่ตรงๆสายวิ่งสายลูดกะ พอมีโชคอยู่บ้างเนาะจะตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางแต่แนวทางตัวเลขมีเขามีรูปผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเขาบ้างรูดบ้างเนาะจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับสอง เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สำหรับน้อยพิเศษจะเจ็ดกับแปด เจ็ดมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม สำหรับหน่วยปกติเก้ากับสอง อ่าสองส้นจ้า สองมี อ่าเก้ามี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เด่นสองวิ่งรูดสองมีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สำหรับ วี ไอ พี จะแปดกับเก้าอ่ะแปดชนจ้า พิเศษกับ วี ไอ พี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า นี่ถือว่าเห็นกันอยู่นะจ๊ะเนาะ วี ไอ พี เน้นอยู่ที่ อ่าเก้าสอง เก้าสี่ แปดสาม แปดศูนย์ สองสี่ สองสาม เก้าสาม เก้าสอง แปดหนึ่งกับแปดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สองห้า สองหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่จ้า อ่าสำหรับฮานอยของวันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าวันอาทิตย์เนาะอ่ามื้อนี้แนวทางของเฮาสิปังหรือบ่ปังอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางที่แอดจอยลงให้นี่คือมีแนวทางฮั่งเส็งรัฐบาลไทยฮานอยนิเคอิ แล้วก็ลาวพัฒนาเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางทุกๆแนวทางเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า